นะครับ สวัสดีครับ ก็ของก็มาถึงแล้วนะครับ ของมาถึงแล้วมีหอยแครงครับพี่น้อง นี่หอยแครง แล้วก็ผักนะครับ มีพวกนี้นะครับ แล้วก็พริก มีกุ้งครับ กุ้งครับ วันนี้จะตำกุ้งสดครับพี่น้องนะ จะตำกุ้งสดนะครับ โอเคครับ น้อง ตอนนี้มีแนวหน้านะครับ แนวหลังก็น้องนะ ก็มีครบ ที่กรุณาซื้อของให้ทำกินกันครับพี่น้อง วันนี้ก็ซื้อกุ้งกับหมึกนะครับ วันนี้ก็ใส่หอยแครง แล้วก็ลวกจิ้มกุ้งนะครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะพี่น้อง ค่อยตำบักหุ่ง จิ้มซีฟู้ดก่อนเด้อ ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ใส่มะนาวก่อน หลังจาก ครับ มือเชิญมากินครับ มาพี่น้องมา กินด้วยกันครับ นี่ เถ้าแก่ก็มาครับพี่น้อง เอาได้ชิมส้มตำก่อน กินส้มตำก่อนนะพี่น้อง ไอ้หนุ่มขึ้นมา หนุ่มขึ้นมา
ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม
ยับเลยนะ
เงินทองแบบให้แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
มา มาชิมมาดูมา
เดี๋ยว 203 คนหนึ่งนะ
ไอ้หนุ่มเร็ว ชิม หนุ่มชิม
สุดยอดเลย
เอากินนะ เป็นยังไง
โอ้ย
เสือแบงค์ หนุ่มหนุ่ม
สุดยอดเลย
โอเคครับ
เก็บไปแล้วนะ
ฮะ
ตักไว้แล้ว
ตักแล้ว นี่เรียบร้อยแล้ว จะไปแล้วนี่ แบ่งแล้วเอาผักมา โอเคครับ ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เสือไปใช้เนาะเสือ
จะตำกุ้งสดพี่น้อง ก็แนวหน้าก็ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำกุ้งสดใส่หอยแครงนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ก็ขอให้ FC อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังปรารถนานะครับ งวดหน้าเอาใหม่นะครับ ให้ได้พันล้านเลยนะครับ สวัสดีครับ